ชาวราศีกรกฎได้ไพ่หนึ่งดาบนะครับ แสดงว่าเดือนธันวาเนี่ยเป็นเดือนที่ต้องใช้ความเด็ดขาดในการตัดสินใจและก็มีความมุ่งมั่นมากๆในทุกๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การงานหรือว่าการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวความรักนะครับ ต้องเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดแล้วก็มั่นใจนะครับ อย่าท้อถอยกับอุปสรรคแล้วทุกอย่างจะสำเร็จผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ราศีสิงห์ได้ไพ่เก้าเหรียญนะครับ เก้าเหรียญดีมากๆเรื่องเอ่อฐานะนะครับเงินทอง แต่ว่าอาจจะเน้นไปที่อสังหาริมทรัพย์หรือความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตนะครับ อาจจะไม่ได้หมายถึงกระแสเงินสดจริงๆนะครับ แล้วก็ให้คุณกับผู้หญิงนะครับ เอ่อบางทีอาจจะหมายถึงไพ่เศรษฐีนีนะครับ หรือว่าถ้าผู้ชายก็อาจจะได้ อุปถัมภ์จากนารีอุปถัมภ์นะครับ แล้วก็มีบรรยากาศชีวิตที่สุขสบายหรูหรานะครับ ราศีกันย์ได้ไพ่สิบเหรียญนะครับ ก็เป็นไพ่ที่ดีเรื่องการเงินมากๆนะครับ แทนถึง ฐานะที่มั่นคงอาจจะได้ทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆ ซึ่งอาจจะเป็นมรดกตกทอดมาจาก ครอบครัวนะครับ ทำให้ชีวิตฐานะการเงินมั่นคงมากๆนะครับ ราศีตุลได้ไพ่สี่คทานะครับ แทนความมั่นคงเรื่องการงานอาจจะเป็นงานบริษัท หรือธุรกิจของตัวเองก็ได้นะครับ แล้วก็ยังเกี่ยวพันกับครอบครัวทรัพย์สินใหญ่ๆจะอาจจะมีโอกาสได้บ้านได้รถยนต์นะครับ ราศีพิจิกได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะครับ แทนความสุขบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆนะครับ อาจจะแทนครอบครัวคนรักก็ได้นะครับ คนโสดอาจจะได้เจอรักใหม่ หรืออาจจะเป็นการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ เครื่องหอมเครื่องสำอางก็ได้นะครับ จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ราศีธนูได้ไพ่แปดคทานะครับแปดคทาแสดงการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยได้การเดินทางอย่างฉับพลันนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง ที่ทำงาน หรืออาจจะได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ แล้วก็มันไม่ได้เป็นการตั้งตัวเท่าไหร่นะครับ เกิดอย่างรวดเร็ว แล้วก็หรือมีโอกาสที่เข้ามาแล้วก็ต้องรีบตัดสินใจเลยนะครับ